เมื่อกี้บอกไว้ว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ออน่ายินดีสําหรับผู้ป่วยในหลายๆโรคดังต่อไปนี้นะคะเพราะว่านักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะค้นพบสารเซซามินจากงาดําสามารถรักษาโรคมะเร็งสมองโรคกระดูกพรุนโรคข้อเสื่อมได้เป็นครั้งแรกของโลกเลยค่ะ รองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศอาจารย์ประจําภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยว่าจากการศึกษาวิจัยครั้งนี้ซึ่งเริ่มศึกษาวิจัยมาตั้งแต่ปี2553จนกระทั่งมาประสบความสําเร็จในปีนี้ได้ค้นพบ ว่าในมเมล็ดงาดำมีสารเซซามินอยู่ภายในค่ะซึ่งสารนี้สามารถที่จะช่วยยับยั้งการพัฒนาเซล์ต้นกำเนิดของเซลล์สลายกระดูกที่ทำให้เกิดโรคข้อเสื่อมโรคกระดูกพรุนได้โดยจะเข้าไปทําให้แคลเซียมประสานกับกระดูกเพิ่มมากขึ้นค่ะนอกจากนี้ยังช่วยเรื่องของโรคสมองไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดอุดตันในสมองเส้นเลือดแตกที่ทำให้เป็นโรค อาม,มาพฤกอาม,มาพาดโดยสารเซรามมนนี้จะเข้าไปช่วยปกป้องเซลล์ประสาทที่ยังดีอยู่และช่วยฟื้นฟูเซลล์ประสาทที่เสื่อมสภาพซึ่งสุดท้ายจะกลายเป็นโรคมะเร็งนะคะสารเซซามมนนี้จะเข้าไปปกป้องเซลล์พร้อมกับตัดวงจรหรือว่าลดเส้นเลือดใหม่ที่เป็นน้ําเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งพร้อมกับค่อยๆฟื้นฟูสภาพเซลล์ให้กลับคืนมานะคะ่ะนี่ก็คือการทํางานของสารนี้โดยอาจารย์บอกว่าได้ทําการทดลองทั้งสิ่งของและผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าว3รายก็ได้ทดลองออควบคู่ ูกับยาที่รับประทานปกติทำรูปสรับผู้ป่วยนะคะซึ่งตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วอีกหลายรายซึ่งอยู่ระหว่างการทดสอบก็ ดีขึ้นจึงถือว่างานวิจัยชิ้นนี้ประสบความสําเร็จสามารถนํามาใช้เป็นอาหารเสริมได้โดยไม่มีผลข้างเคียงแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยถือเป็นการค้นพบครั้งแรกของโลกด้วยนะคะที่พบว่ามีสารยับยั้งมะเร็งได้ขณะนี้ก็ได้จดสิทธทิบัตรไปแล้วทั้งหมด3ประเทศคือที่ประเทศไทยมาเลเซียและสหรัฐอเมริการวมทั้งมีการตีพิมพ์วารสารในสหรัฐในเรื่องนี้ด้วยสารสกัดจ,จากงาดํานี้ไม่ใช่ตัวยาที่รับประทานเข้าไปและจะรักษา ให้หายได้ทันทีเหมือนกับยารักษาโรคนะคะแต่เป็นอาหารเสริมที่เข้าไปฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กลับมาเหมือนเป็นปกติได้อีกทั้งงาดำก็ถือเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายเป็นผลผลิตของไทยเชื่อว่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับงาดำของไทยได้ในอนาคตอีกด้วยค่ะนี่คืออีกหนึ่งด้านนะครับสำหรับประโยชน์ของงาดำ,าดำนะครับ